สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ ทุกท่านสบายกันดีนะ แอดหวานสบายดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กด Subscribe ติดตามช่องค่ะ เอาละค่ะ วันนี้แอดหวานมีเรื่องรักนี้ไม่ลืมเลือนนะคะ ตอนที่ 21 แล้วมาฝากค่ะ เรื่องนี้น่ารักน่ารักอบอุ่นดีนะคะ ในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นก็คือหลังจากที่ชินอี้ยั่วนางเอกของพวกเราได้อ่านข้อความที่เหอเซียวเหยียนส่งมาแล้วนะคะ มาว่าพรุ่งนี้จะไปรอเธออยู่ที่หน้าบ้าน 8 โมงเช้าพร้อมเสี่ยวเป่าค่ะ นางเอกก็นั่งอยู่เงียบๆคู่หนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้เธอมาทำงานที่ต่างเมือง จากนั้นก็ลุกขึ้นแล้วเดินไปหยิบมาม่าออกมาเพื่อเตรียมปรุงเป็นอาหารค่ำแต่จู่ๆเสียงกริ่งก็ดังขึ้นมากระทันหัน ชินอี้ยั่วจึงรีบเดินไปเปิดประตูแล้วก็ได้พบกับเหอเซียวเหยียนที่กำลังจูงมือเสี่ยวเป่ายืนรอเธออยู่ เมื่อเสี่ยวเป่าเห็นหน้าแม่ของเขาก็พูดขึ้นมาทันทีว่า มามี ชินอี้ยั่วจึงถามเหอเสี่ยวเหยียนว่าพวกคุณมาได้ยังไงกัน เหอเสี่ยวเหยียนจึงพาเสี่ยวเป่าเดินเข้ามาในห้อง แล้วให้พนักงานนำอาหารมาวางที่โต๊ะ จากนั้นก็พูดว่าดูซิว่าอยากทานอะไร ชินอี้ยั่วจึงถามเขาว่านี่มันหมายความว่ายังไงกัน เหอเสี่ยวเหยียนก็ตอบว่าผมบอกแล้วไงต้องทานอาหารมื้อเย็นด้วยกันทุกวัน ชินอี้ยั่วจึงได้แต่นั่งนิ่งไปชั่วขณะ จนเหอเสี่ยวเหยียนถามเธอด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรไป รีบกินตอนร้อนๆเถอะ แล้วเขาก็ยื่นช้อนกับส้อมไปให้เธอ แต่ ชินอี้ยั่วหยิบเพียงแค่ส้อมมาจากมือของเขาเท่านั้น แล้วเธอก็กินอาหารที่อยู่ในจานด้วยส้อม เพียงมือเดียวอย่างมูมมาม ก่อนจะพูดกับเหอเสี่ยวเหยียนว่า ฉันชอบกินแบบนี้ ทำไม ถ้าคุณไม่ชอบแล้วก็คุณก็กลับไปก่อนสิ ฉันจะกินกับเสี่ยวเป่าสองคน เหอเสี่ยวเหยียนจึงยิ้มเบาๆให้กับเธอ แล้วขอตัวออกไปรับโทรศัพท์อีกด้านหนึ่ง โดยปลายสายที่โทรมาหาเขานั้นก็คือคุณหลงเกอ เขาได้โทรมาบอกข่าวร้ายให้เหอเสี่ยวเหยียนฟังว่า ผมมีข่าวร้ายมาบอกคุณให้ทราบ สัญญาความร่วมมือของพวกเราไม่มีทางเซ็นได้แล้ว เหอเสี่ยวเหยียนจึงถามว่าทำไมครับ ปลายสายก็ตอบมาว่าผมเพิ่งได้รับแจ้งจากสำนักงานใหญ่เมื่อ3วันก่อน หลินซือเพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาวกับสำนักงานใหญ่ไป และสัญญานี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะในประเทศจีน พูดง่ายๆก็คือภายในประเทศจีน บริษัทของเราทำได้แค่ร่วมมือกับหลินซือเท่านั้น เหอเสี่ยวเหยียนไม่ได้พูดอะไร หลังจากที่ได้ยินแล้วเขาทำเพียงแค่กล่าวขอบคุณอีกฝ่ายแล้วตัดสายไปเท่านั้น โดยที่ด้านของเหวินกูอีกด้านหนึ่งหลังจากที่เขานอนคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด และนึกถึงคำพูดที่หยางรั่วเวยเคยบอกว่าเขาเป็นคนเลวเหวินกูก็ได้แต่ถามและพูดกับตัวเองว่าฉันเหวินกูจะเป็นคนเลวได้อย่างไร ฉันไม่ใช่คนเลวสักหน่อย จากนั้นไม่นานเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงแล้วทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองยกใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายหรือพฤติกรรมเหวินกูก็ล้วนแต่ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม จนถึงขนาดที่พนักงานในบริษัทต่างก็พากันตะลึงที่เห็นบอสของตัวเองเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นนี้ ส่วนทางด้านของหลินเหวยหลังจากที่ครอบครัวของเธอทราบว่าเธอถูกเหอเสี่ยวเหยียนปลดออกมาจากบริษัทเหอซื่อแล้วหลินเหวยและครอบครัวก็ได้ปล่อยข่าวเรื่องที่หลินซือได้รับเอกสิทธิ์ในการร่วมมือกับบริษัทที่เหอเสี่ยวเหยียนต้องการร่วมงานด้วย เพื่อกดดันให้เขายอมเข้าหาหลินซืออีกครั้ง ถึงแม้ว่าพ่อของหลินเหวยจะปล่อยข่าวออกไปแล้ว เหอเสี่ยวเหยียนก็ยังคงนิ่งเฉยและไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไร จนทำให้แม่ของหลินเหวยถึงกับถามเธอขณะที่กำลังทานข้าวอยู่ด้วยกันว่า เหอเสี่ยวเหยียนยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยหรือ พ่อของแกก็ปล่อยข่าวออกไปแล้ว เขาไม่น่าจะเงียบได้ขนาดนี้นะ หลินเหวยจึงได้ตอบแม่ว่าสำหรับเหอเสี่ยวเหยียนแล้ว เหอซื่อเป็นทุกอย่างของเขา เขาต้องประนีประนอมแน่นอนค่ะ แม่ของเธอจึงพูดว่าครั้งนี้แกต้องให้พ่อของแกทำให้เป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้เพื่อช่วยให้แกได้เหอเสี่ยวเหยียนคืน แต่ว่าถ้าเขายังรักมั่นกับฉินอี้ยั่วขนาดนั้น งั้นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เห็นครอบครัวหลินของเราอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อยทำให้หลินเหวยพูดกับแม่ว่า งานเลี้ยงขอบคุณของหลินเหวยในคืนนี้ คนที่มีการติดต่อกับคุณพ่อที่ห้างสรรพสินค้าจะมาร่วมงานกันทั้งหมด หนูจะพาเหอเสี่ยวเหยียนมา ให้เขามาแสดงจุดยืน ในเวลาต่อมาหลังจากที่ชินอี้ยั่วได้ไปพบกับหัวหน้าอีกครั้ง เพื่อรับทราบเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญา เดินทางไปทำวิจัยที่ประเทศเยอรมนี ชินอี้ยั่วก็เดินทางกลับมายังคลินิกและได้เจอกับหลินเหวยที่กำลังยืนรอเธออยู่ในห้อง ทำให้ชินอี้ยั่วพูดขึ้นว่า ที่นี่เป็นคลินิกจิตวิทยาเด็ก คุณหลินคะ คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่หรือ หลินเหวยจึงพูดขึ้นว่าเรื่องของฉันกับเสี่ยวเหยียนคุณก็น่าจะรู้หมดแล้วใช่ไหม ชินอี้ยั่วก็ตอบว่าขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะคะ คุณทำแบบนี้ไม่มีทางได้หัวใจของเขาหรอกค่ะหลินเหวยก็พูดทันทีว่าใครบอกกันว่าฉันต้องการหัวใจของเขา ฉันแค่ต้องการคนของเขา ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายหน่อย ฉันก็แค่ต้องการตัวตนที่เป็นตัวแทนของเขา CEO ของเหอซื่อ ลูกชายคนเดียวของตระกูลเหอ หลินซือของเราจะมีงานเลี้ยงขอบคุณในคืนนี้ ไม่สนว่าเหอเสี่ยวเหยียนจะเกี่ยวดองหรือไม่ ขอเพียงแค่เขาปรากฏตัว ฉันก็สามารถแก้ต่างกับพ่อของฉันได้ ชินอี้ยั่วจึงเดินไปนั่งที่โต๊ะแล้วพูดว่าขอโทษนะ มันไม่เกี่ยวกับฉัน ทำให้หลินเหวยพูดว่าแต่มีคุณ แค่คุณเท่านั้นที่จะทำให้เหอเสี่ยวเหยียนไปปรากฏตัวที่งานได้ ชินอี้ยั่วก็พูดขึ้นว่า คุณหลินมาหาผิดคนแล้วค่ะ ฉันไม่มีคุณสมบัติอะไรนั่น แล้วก็ไม่มีความสามารถด้วย หลินเหวยจึงพูดกับชินอี้ยั่วว่า คุณมี อีกอย่างหนึ่ง มีแค่คุณคนเดียวที่มี3 ทุ่มที่ชั้น2ของโรงแรมแห่งนี้ ฉันรู้ว่าให้คุณทำแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่มีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่ทำมันได้ ถึงจะตัดความอาลัยรักที่เหอเสี่ยวเหยียนมีต่อคุณได้อย่างเด็ดขาด ขอเพียงแค่เขาตัดความอาลัยที่มีต่อคุณได้ เขาก็จะสามารถเลือกทางเดินได้อย่างฉลาด ต่อไปเหอเสี่ยวเหยียนจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ลินเหวยพูดพร้อมกับวางบัตรเชิญของงานเลี้ยงไว้บนโต๊ะตรงหน้าก่อนจะเดินออกไปจากห้อง โดยที่ชินอี้โย่เองก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอทำเพียงแค่นั่งอยู่นิ่งๆ แล้วคิดอะไรบางอย่างในหัวของตัวเองอย่างถี่ถ้วน จากนั้นเธอก็ตัดสินใจกลับบ้าน แล้วได้มาพบกับหยางรั่วเหวยเพื่อนรักของเธอ นางกำลังนอนซมอยู่บนเตียง ชินอี้ยั่วจึงถามไถ่ถึงเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาที่เกิดขึ้น และเมื่อได้ฟังสิ่งที่หยางรั่วเหวยช่วยเล่าแล้ว เธอก็ตัดสินใจโทรไปหาเหวินกู เพื่อบอกเขาว่าหยางรั่วเหวยไม่สบาย โดยที่ในเวลาต่อมาเหวินกูก็ได้เดินทางมาที่บ้านของพวกเธอ พร้อมกับเหอเสี่ยวเหยียน ทำให้ชินอี้ยั่วและเหอเสี่ยวเหยียนต้องแยกตัวลงไปข้างล่าง เพื่อให้เหวินกูกับหยางรั่วเหวยได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันซึ่งในระหว่างนั้นหยางรั่วเหวยก็ถามเหวินกูด้วยเสียงที่ประชดประชันว่าคุณมาทำไมกันเหวินกูก็ตอบว่าที่ผมมาก็เพื่ออยากพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าผมเป็นคนที่ไม่ถือสาเรื่องเล็กน้อย คุณไม่ต้องกังวลใจเรื่องอะไรเลย รักษาตัวให้ดี แม้ว่าคุณจะด่าผมว่าเลวทรามต่ำช้า แต่ว่าผมไม่ได้ไล่คุณออกหรอก แล้วก็การเป็นหวัดเพราะอากาศหนาวก็ต้องดื่มน้ำขิงร้อนๆให้มากผมจะไปทำมาให้คุณ เมื่อพูดจบเขาก็เดินตรงไปที่ครัว แล้วลงมือต้มน้ำขิงให้เธอทันที ซึ่งก็ทำให้หยางรั่วเวยถึงกับพูดออกมาว่า คิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะทำน้ำขิงเป็นจริงๆด้วย เมื่อได้เห็นฝีมือของเขาทำให้หวนกูตอบว่าแน่นอนอยู่แล้ว คุณคิดว่าผมหลอกคุณเล่นงั้นหรือหยางรั่วเวยจึงพูดกับเขาแบบเก๊กๆว่าระวังหน่อยเดี๋ยวรวกมือเอา เวินกูจึงรู้สึกดีมากหลังจากที่ได้ยิน แล้วเขาก็พูดกับเธอต่อว่า จริงสิ คุณบอกหน่อย แม่ของผมเป็นห่วงว่าเวลาผมโตแล้วจะหาแฟนไม่ได้ ดังนั้นท่านก็เลยเขียนบันทึกวิธีที่จะทำให้ผู้หญิงมีความสุข เอาไว้หมดแล้ว หยางรั่วเหวยก็พูดกับเขาแบบเปลี่ยนอารมณ์อย่างกระทันหัน ดังนั้นแม่ของคุณเลยบอกว่าทำให้ผู้หญิงโมโหแล้วก็ผิดหวังก่อนแล้วค่อยทำน้ำขิงเพื่อปลอบประโลมใจเขา แบบนี้ผู้หญิงก็จะมาติดกับคุณใช่ไหม เวินกูได้ยินจึงพูดกับเธอด้วยความสงสัยว่าเดี๋ยวนะ ช่วงนี้คุณเป็นอะไรเนี่ย เป็นปีศาจ เม่นไปแล้วหรือ แต่หยางรั่วเหวยก็ไม่ยอมพูดอะไรต่อแล้วทำท่าจะไล่เขาออกจากบ้านอยู่อย่างเดียว ทำให้เวินกูพูดกับเธอว่าหยางรั่วเหวยยกเลิกเถอะ สัญญาเดิมพันความรักยกเลิกเถอะ ผมไม่อยากเดิมพันแล้ว เพราะผมพบว่าเหมือนว่าผมจะ ซึ่งยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ หยางรั่วเหวยก็ชิงพูดขึ้นมาว่าได้ ไม่เดิมพันแล้วก็ได้ งั้นก็ถือว่าคุณยอมแพ้แล้ว คุณพูดแล้วห้ามคืนคำ เดิมพันแล้วก็ต้องยอมรับผลของความพ่ายแพ้ จากนั้นเธอก็รีบผลักให้เขาออกไปจากบ้านทันทีเพื่อปกปิดความรู้สึกของตัวเอง ภาพตัดไปทางด้านของฉินอี้ยั่วนางเอกนะคะ หลังจากที่เธอรู้ว่าเหอเสี่ยวเหยียนกำลังจะถอนตัวออกจากการเป็น CEO และลงมาอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงเพื่อให้ได้ใช้เวลากับเธอแล้วก็เสี่ยวเป่ามากขึ้น ฉินอี้ยั่วก็ได้ขอให้เขาช่วยทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการชดเชยเวลาที่ผ่านมา ให้ไปที่ห้อง 888 ชั้น 2 คุณไปถึงแล้วก็จะรู้เอง เหอเซียวเหยียนนึกถึงสิ่งที่เธอบอกพร้อมกับเดินไปตามทางเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เจอกับหลินเหวยที่กำลังรอเขาอยู่ ซึ่งเมื่อได้เห็นหน้าของอีกฝ่ายแล้ว เขาก็เดินแยกตัวไปอีกทางเพื่อโทรศัพท์หาชินอี้ยั่วทันทีว่า ผมมาถึงแล้ว ทำให้ชินอี้ยั่วพูดว่าฉันจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว ตอนนี้กำหนดไว้ว่า1 ปี ถ้าราบรื่น ฉันก็จะอาจจะปักหลักอยู่ที่นั่นคุณรู้ดีว่าการได้ไปเรียนที่เยอรมันเป็นความฝันของฉันมาโดยตลอด การส่งให้คุณไปเป็นคนที่อยู่ข้างกายคุณหลิน เป็นเงื่อนไขที่มาแลกเปลี่ยน กับคุณสมบัติที่ได้ไปเรียนต่อเยอรมันของฉัน เหอเซียวเหยียนจึงพูดว่าพูดแบบนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย คุณอยากไปเรียนต่างประเทศ ผมก็สามารถช่วยทำให้เป็นจริงได้ ผมยังสามารถพาเสี่ยวเป่าไปกับคุณได้อีกด้วย แต่ชินอี้ยั่วก็พูดขึ้นว่าไม่ต้องหรอก คบกับคุณมันเหนื่อยมากเกินไป ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันคิดว่ามันไม่คุ้มค่า เหอเสี่ยวเหยียนจึงถามว่าคุณคิดว่าผมไม่มีค่าหรือว่าเสี่ยวเป่าไม่มีค่า ฉินอี้ยั่วก็ตอบว่าคุณทั้งสองคนไม่มีค่า ฉันก็ไม่มีค่า ให้คุณมาเสียสละเพื่อฉันมากมายขนาดนั้น คุณอยากรู้เหตุผลของการเลิกกันมาตลอดไม่ใช่เหรอ งั้นฉันจะบอกให้คุณรู้ เหตุผลก็คือความรักที่ฉันมีต่อคุณไม่ได้มีมากอย่างที่คิดไว้ ซึ่งหลังจากที่เหอเสี่ยวเหยียนได้ยินสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนั้น เขาก็ถึงกับยืนแน่นิ่งไป จนกระทั่งเมื่อฉินอี้ยั่ววางสายไปแล้ว เสียงของหลินเหวยก็ดังขึ้นมาว่า งานเลี้ยงขอบคุณของหลินซื่อในคืนนี้ คุณก็แค่โผล่หน้าไปหน่อยพอเป็นพิธี เสียเวลาคุณไม่นานหรอก ฉันรู้ว่าตอนนี้ในใจของคุณไม่มีฉัน วางใจเถอะ ฉันจะไม่บีบบังคับคุณจนแน่นเกินไป ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนพูดว่าหลินเหวย คุณรู้ว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบคุณ เพื่อที่จะให้ได้สิ่งหนึ่งมาครอบครอง ยอมทำทุกวิถีทาง แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าอะไรถึงจะเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การปกป้อง ผมจะขอลาออกจากบอร์ดบริหารด้วยตัวเอง หลินเหวยจึงพูดขึ้นมาทันทีว่าเพื่อชินอี้ยั่ว แม้แต่เหอซื่อคุณก็ไม่เอาแล้วหรือ นึกไม่ถึงเลยว่าเหอเสี่ยวเหยียน ประธานแห่งเหอซื่อผู้สง่างาม เป็นคนที่มีความคิดเหมือนเด็กอย่างนี้ ฉันเข้าใจคุณมีแค่ผลประโยชน์ที่มั่นคงและความสำเร็จจากการงานเท่านั้น ถึงจะสามารถทำให้คุณพอใจได้ ชินอี้ยั่วก็เป็นเพียงแค่แขกคนใหม่ที่เข้ามาพักชั่วคราวเท่านั้น เหอเสี่ยวเหยียนเมื่อได้ยินแบบนั้นก็พูดกับเธอทันทีว่า ดูท่าคุณยังไม่รู้จักผมดีนะ หลินเหวยจึงพูดขึ้นว่า เธอทิ้งคุณไปแล้ว คุณยังจะไปหาเธออีกหรือ ที่แท้ความรักทำให้คนไม่นึกคำนึงถึงศักดิ์ศรีเลยแม้แต่น้อยใช่ไหม เหอเสี่ยวเหยียนก็พูดว่านั่นเป็นเรื่องระหว่างเธอกับผมไม่เกี่ยวกับคุณ แล้วเขาก็เตรียมตัวเดินออกไป แต่ก็ถูกหลินเหวยเดินเข้ามาขวางไว้แล้วพูดว่า คุณบอกไม่ใช่หรือว่าในใต้ล่านี้คุณยอมรับแค่ผู้หญิงที่เป็นชินอี้ยั่วคนเดียวไม่ใช่หรือ ฉันก็อยากจะเห็นว่าคุณจะตายด้านกับผู้หญิงทุกคนเลยหรือเปล่า เมื่อหลินเหวยพูดจบเธอก็พยายามที่จะเข้าไปจูบเหอเสี่ยวเหยียนอย่างรวดเร็ว โดยที่เหอเสี่ยวเหยียนก็ไม่ได้ปล่อยให้เธอได้ทำสำเร็จ คุณหลิน กรุณาสงวนตัวด้วย ใจเย็นลงหน่อย จากนั้นเขาก็เดินออกไปโดยไม่แยแสหลินเหวยเลยแม้แต่น้อย จนเมื่อเหอเสี่ยวเหยียนกลับมาถึงบ้าน หลังจากที่ทราบข้อมูลจากเลขาว่า มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าภรรยาของคุณกับท่านประธานเหอ รวมถึงคนขับจางเนี่ยได้เข้าไปในซอยด้วยกัน จากนั้นไม่กี่นาทีทั้ง3คนก็เดินแยกออกจากกันมาจากซอย คนขับจางได้ซ่อนตัวอย่างมิดชิดมาโดยตลอด เขาอยู่ในเมืองนี้ จะต้องมีคนช่วยเหลือเขาแน่นอน จากนั้นเขาก็สั่งให้เลขาช่วยสืบเรื่องของป้าตัวเองต่อ โดยที่ในเวลาต่อมา เหอเสี่ยวเหยียนก็ถามป้าของเขาว่า คุณป้าติดต่อกับคนขับจางอยู่ตลอด ทำไมถึงไม่บอกผมคืนวันนั้นป้ากับอี้ยั่วไปเจอคนขับจางที่นอกสนามกอล์ฟ ถูกคนอื่นถ่ายรูปไว้ได้ ป้าคัดค้านไม่ให้ผมคบกับอี้ยั่วอย่างเด็ดขาดขนาดนั้น เพราะเกี่ยวข้องกับคนขับจางใช่ไหม เป็นเพราะว่าอี้ยั่วรู้แล้วว่าป้ากับคนขับจางมีความลับอะไรกัน ป้าก็เลยข่มขู่เธอให้เลิกกับผมใช่ไหม แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้รับคำตอบอะไรมากจากอีกฝ่ายหนึ่ง สายของจางเหิงก็ดันโทรเข้ามาพอดี ป้าของเขาจึงต้องรับโทรศัพท์ เหอเสี่ยวเหยียนจึงคว้าโทรศัพท์ของป้าเอาไว้แล้วรีบวิ่งออกไปที่หน้าบ้านจนได้เจอกับจางเหิง ชายคนที่เขาตามหามาโดยตลอด เหอเสี่ยวเหยียนคว้าคอเสื้อของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่าหลายปีมานี้ในที่สุดฉันก็หาแกเจอสักทีไอ้เลว พร้อมกับทำท่าที่จะต่อยหน้าของเขา แต่ยังไม่ทันที่เหอเสี่ยวเหยียนจะได้ลงมือ จางเหิงก็พูดขึ้นมาว่าคุณพูดผิดแล้วประธานเหอ คนที่ขับรถเมื่อปีนั้นน่ะก็คือตัวคุณเอง ซึ่งมันก็ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนที่ได้ยินแบบนี้ถึงกับยืนอึ้งและทำอะไรไม่ถูกไปเลยทันที จบตอนที่ 21 แล้วนะคะ โอ้โห เหลืออีกแค่ 3 ตอนเท่านั้นจบแล้วค่ะเรื่องนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคน แล้วก็อะไรที่เสี่ยงๆก็อย่าไปทำกันนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ